สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
สวัสดีค่ะบ่าย3โมงตรงโดยประมาณนะคะ เรามีนัดกันที่นี่ค่ะ รายการโภชนบำบัดนะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ตลอด 1 ชั่วโมงเต็ม คุณผู้ชมจะได้รับรู้เรื่องราวของการดูแลสุขภาพ การที่จะเลือกรับประทานอาหาร การที่จะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บ และเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ว่าเราจะได้ลาภที่ประเสริฐเนี่ยยังไงวิธีแรกง่ายมากเลยค่ะ ก้มลงมองที่พุงของตัวเองค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้าใครที่มีพุงใหญ่พุงเยอะๆเนี่ยนะคะ เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณมีโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะมีโรคประจำตัวถามหาโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็มี VTR มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะเขาบอกว่าการที่ไม่มีพุงนอกจากจะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วนะคะ การไม่มีพุงมีดีอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัว ด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขน หนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
เห็นไหมล่ะคะ มีดีมากเลยทำให้เราหลุดพ้นจากพยานอันตรายได้นะคะวิดีโอนี้นะคะก็คือเป็นการที่ เหมือนกับเราลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ชมกันเฉยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ถามหาด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะวิธีการคำนวณง่ายๆ เมื่อกี้เขาบอกเอาไว้แล้วนะคะว่าส่วนสูงหาร2ก็คือรอบพุงของเราเนี่ยลองเอาสายวัดวัดดูนะคะว่าเท่าไหร่ แล้วก็ที่ดีเนี่ยที่เหมาะสมก็คือส่วนสูงหาร 2 รอบพุงต้องเท่านั้นห้ามเกิน ถ้าเกินก็ใช้วิธีการออกกำลังกายได้หลาย ๆ อย่างเลย วิธีที่ทำง่าย ๆ 2 วิธีเมื่อสักครู่นี้ที่ได้แนะนำกันไปนะคะ ว่าเดินเร็วก็ได้ หรือว่าแกว่งแขนไปด้านหลังแบบนี้อย่างนี้เมื่อกี้วิทยาบอกแล้วนะคะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดพุงได้แล้วนะคะ แต่ไม่เพียงแค่ที่เราชม VTR อย่างเดียวนะ เพราะว่าเรื่องอื่นๆค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้เราลดพุงแล้วก็รวมไปถึงลดความอ้วนได้ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะเรามีวิธีการลดพุงทำให้ชีวิตของคุณปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จากอาจารย์สง่าดามาพงศ์ค่ะ อุปนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชม VTR นี้พร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี้เวลาเราพูดถึงแนะนำให้คนกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ กินแล้วสุขภาพดีเราบอกว่ากินให้ครบ5หมู่ณวันนี้ไม่พอละ เพราะว่า5หมู่อย่างเดียว มันไม่สามารถที่จะทำให้คนสุขภาพดีได้ มันต้องมีอย่างอื่นด้วย ด้วยเหตุผลนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย ร่วมกับสถาบันโภชนาการและคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาลัยมหิดล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เลยมารวมตัวกัน เพื่อที่เราจะถามตัวเองว่าถ้าจะบอกคนไทยว่าเฮ้ยกินอย่างไรสุขภาพจึงจะดี เราเลย ทำโภชนะบัญญัติขึ้นมา โภชนะบัญญัติมาจากโภชนาการบวกบัญญัติ เป็นโภชนะบัญญัติ 9 ประการ ที่ผ่านมานั้นคนไทยเรามักจะรู้แค่สุขบัญญัติ 10 ประการ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ณวันนี้เรามีโภชนะบัญญัติ ไม่ใช่ โภชนะบำบัดนะฮะคนละตัวกัน โภชนะบำบัดคือป่วยเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วกินอาหารเอาอาหารมาช่วยทำให้เรา หายเร็วขึ้นเรียกว่าโภชนะบำบัด แต่โภชนะบัญญัติเป็นการบัญญัติขึ้นมาเพื่อให้คนไทยกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี มีทั้งหมดอยู่ 9 ข้อ โภชนะบัญญัติ 9 ข้อนี้ถือว่าเป็นคัมภีร์การกินของคนไทยยุคใหม่ นะฮะข้อที่ 1 กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเอง ข้อที่ 1 เป็นเบสิกหรือเป็นพื้นฐานของการกินอาหารเลย คุณต้องกินให้ครบ5หมู่5หมู่ก็คือคุณต้องมั่นใจว่าคุณได้โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามิน แร่ธาตุและก็ไขมัน ในแต่ละมื้อ คือท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะงงนะฮะว่าพอพูดถึง5หมู่แล้ว มันเหมือนเรียนหนังสือ ผมยกตัวอย่างว่า สมมุติตอนกลางวันคุณกินก๋วยเตี๋ยว1ชาม แล้วคุณไปกินส้ม1ลูก คุณกินอาหารครบ5หมู่เอาแยกออกมา ก๋วยเตี๋ยว1ชามคุณได้คาร์โบไฮเดรตจากเส้นก๋วยเตี๋ยวเพราะมันเป็นแป้ง ก๋วยเตี๋ยว1ชามคุณได้โปรตีนจากลูกชิ้นหรือหมูสับหรือปลาที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว1ชามคุณได้ผักถั่วงอกผักกาด ก๋วยเตี๋ยว1ชามคุณได้ไขมันเพราะคุณมีกระเทียมเจียว ก๋วยเตี๋ยว1ชามคุณได้อาหารหลัก4หมู่แล้ว แล้วคุณไปกินส้มผลไม้ ครบ5หมู่ จงจินตนาการว่าต่อไปนี้หลังจากดูรายการเราแล้วเราจะกินอาหารให้ครบ5หมู่ พอเราได้5หมู่ปุ๊บร่างกายเราก็จะแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันโรคนะฮะเราก็จะไม่เจ็บป่วย นะครับอันนั้นคืออาหารหลัก5หมู่ ถ้าเราตื่นมากินกาแฟกับปาท่องโก๋เราก็ได้แค่2หมู่ คือไขมันกับแป้ง กินแบบนี้ทุกวันขยายข้าง อิ่มแต่ร่างกายอ่อนแอขี้โรคนะเพราะนั้นต้องกิน5หมู่ข้อที่1และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเองชั่งน้ำหนัก เดือนละประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็กินให้หลากหลายอย่ากินอะไรที่ซ้ำซากและจำเจนั่นคือข้อที่1กินให้ครบ5หมู่ ข้อที่2กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ ให้กินข้าวจริงๆแล้วคนเรากินข้าวอยู่แล้วแต่ในโภชนบัญญัติอยากจะให้คนไทยหันมากินข้าวกล้องข้าวกล้องเป็นข้าวที่อุดมด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารเพราะสีครั้งเดียวเอาแกลบออกแล้วก็จบ แต่ข้าวขาวสี3ครั้งเอาแกลบออก ขัดเปลือกในเปลือกในเป็นศูนย์รวมของสารอาหารขัดไปเป็นรำเอาจมูกข้าวออกขัดครั้งที่3ข้าวขาวคือกากข้าวข้าวกล้องคือสุดยอดของข้าวเลยลูกเรือ6คนที่เสียชีวิต บนเรือเมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากไปจับปลาติดต่อกัน9เดือนเสียชีวิตเพราะขาดอาหารกินอาหารไม่ครบ5หมู่ขาดวิตามิน B1 ถ้าลูกเรือ6คนได้กินข้าวกล้องไม่ตายเชื่อผมนะนั่นคือข้อที่2ข้อที่3ให้กิน ปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำข้อที่3ดูเหมือนว่าอยากจะให้กินโปรตีนแต่โปรตีนที่เราเชียร์ให้กินมากสุดคือปลา นะฮะรองลงมาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่ถั่วเมล็ดแห้ง หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงและหันมากินพวกโปรตีนจากพืชก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายข้อที่4นั้น ให้กินผักและผลไม้เป็นประจำ การกินผักและผลไม้เป็นประจำนั้นจะมีประโยชน์อยู่ 3 ด้าน ใครที่กินผักและผลไม้อย่างเพียงพอและเป็นประจำ คนนั้นเวลาหวัดใหญ่ระบาดมาคนนั้นจะไม่เป็น คนนั้นจะมีภูมิคุ้มกัน คนนั้นจะเจ็บป่วยบ่อยน้อย ข้อที่ 2 คนที่กินผักและผลไม้เป็นประจำ คนนั้นจะ ห่างไกลจากโรคมะเร็ง จะวิ่งหนีมะเร็งทัน ใครที่กินผักผลไม้น้อยๆ กินไม่พอมะเร็งจะมา ตอนอายุ 40-50 ขึ้นไป สุดท้าย คนที่กินผักและผลไม้จะได้ไฟเบอร์หรือใยอาหาร คุณควรจะกินผักทุกมื้อ อยู่ในอาหารผัดกะเพรา มีใบกะเพรา3ใบไม่ถือว่าเป็นผัก เป็นวิญญาณผัก ในผัดกะเพราคุณต้องมีถั่วฝักยาวต้องมีแครอท ถ้าคุณกินผัดกะเพราแล้วมีใบกะเพรา3ใบ คุณไม่ได้กินผัก คุณต้องไปกิน ผลไม้ ชดเชยเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ กินให้เพียงพอแล้วก็กินหลากหลาย ข้อที่ 5 ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย นะฮะ ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย ข้อที่ 5 นี้ เป็นอะไรที่เราบอกว่าคนไทยดื่มนมไม่ได้ ดื่มได้ วันละประมาณ 2 แก้วสำหรับ คนทั่วๆไปแต่สำหรับเด็ก 2-3 แก้ว เป็นนมรสจืดพร่องมันเนยสำหรับคนอ้วนนะนมเป็นแหล่งของแคลเซียมที่ดีมาก ดื่มเข้าไปแล้วมันจะทำให้กระดูกแข็งแรง และอยู่ในสภาพที่ย่อยง่ายนะครับ แล้วก็นำเอาแคลเซียมไปใช้ได้ดีนะครับ ใครที่ดื่มนมไม่ได้ก็ลองหัดดื่ม โดยดื่มนมหลังจากอาหารมื้อหลัก จิบทีละนิดทีละนิด น้ำย่อยเราจะสร้างน้ำย่อยแลคเทสออกมาย่อยน้ำตาลแลคโตส แล้วเราก็จะกินดื่มนมได้ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ มีไขมันสูง นะฮะ อาหารที่มีไขมันสูง เช่นอาหารทอดและผัดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ อาหารที่มีไขมันเกิน พวกนี้ต้องระวัง กินเข้าไปแล้วทำให้เราอ้วนได้ ข้อที่ 7 กินอาหารที่หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัดนะฮะ อาหารหวานกินเข้าไปปุ๊บ ไม่ว่าจะในรูปไหนก็แล้วแต่ น้ำตาลส่วนเกินจะเปลี่ยนเป็นไขมัน ทันทีเลย ภายในครึ่งชั่วโมง และทำให้เราอ้วนได้ อาหารเค็มไม่ว่าจะเป็นน้ำปลากะปิ ผงชูรสไม่เค็มแต่มีโซเดียมสูง กินเข้าไปปุ๊บทำให้ความดันโลหิตสูง และทำให้เราสุขภาพแย่เลย เพราะนั้น อย่ากินหวานและเค็ม ข้อที่ 8 กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน อาหารต้องไม่มีแมลงวันตอม อาหารต้องไม่บูดเน่า อาหารจะต้องไม่มีสารปนเปื้อน อาหารจะต้องไม่มีสารพิษนะฮะ การปนเปื้อนในอาหารมีอยู่ 3 ทางก็คือเชื้อโรค สารเคมี และพยาธิพยาม ข้อสุดท้ายก็คือ หลีกเลี่ยงการ กินอาหารพวกที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และก็สูบบุหรี่หลีกเลี่ยงได้เลยนะฮะอันนั้นคือโภชนบัญญัติ 9 ประการ ถ้าคนไทยสามารถปฏิบัติ 9 ข้อนี้ได้ผมมั่นใจนะครับ คนไทยจะมีสุขภาพที่แข็งแรง และก็จะไม่เจ็บป่วยบ่อย เราก็จะไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาล เงินที่เราเอาไปให้หมอไปรักษาตัวเองก็เป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบไว้ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น เพราะฉะนั้นการกินอาหารให้ครบ5หมู่หมั่นออกกำลังกาย ผมมั่นใจนะครับว่า จะทำให้สุขภาพเราดีและเศรษฐกิจเราจะดีด้วยนะครับ ความสุขของมนุษย์นั้นคืออะไร แต่ละคนให้นิยามไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าความสุขคือการมีเงินเยอะๆ มีรถป้ายแดง มีบ้านหลังใหญ่ บางคนบอกว่าความสุขคือการได้อยู่กับคนที่เรารัก บางคนความสุขคือการให้ บางคนนี่ให้ของคนเสร็จตัวเองมีความสุข ใส่บาตรพระเสร็จมีความสุข สวดมนต์เสร็จมีความสุข เราไปรักคนอื่นเรามีความสุข เพราะนั้นความสุขมันมีหลายมิติ แต่ความสุขของผมคือความรัก ถ้าใครมีความรักคนนั้นจะมีความสุข คำว่ารักที่นี้ หลายรูปแบบ
ขอขอบคุณท่านอาจารย์สง่าดามาพงศ์ค่ะ อุปนายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากสสสด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าโภชนะบัญญัติ 9 ประการ ที่ท่านอาจารย์สง่าบอกมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะปฏิบัติทำให้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ อย่างที่อาจารย์แนะนำแล้วค่ะ ว่าเรายังมีเรื่องราวของอาหารเพื่อสุขภาพสามารถทำให้คุณผู้ชมลดหุ่นลดพุงได้ด้วยนะคะ เป็นเมนูอะไรในวันนี้พี่อุ๋ยจะพาเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ในเบรกหน้าสักครู่ค่ะ